นี่ก็คือท่ารถนะครับที่จะไป นครเวียงจันทร์นะครับ ตอนนี้เราจากปากเซไปนครเวียงจันทร์ต้องมาขึ้นรถตรงนี้ นะครับ เพื่อเดินทางไปนครเวียงจันทร์ตอนนี้มาถ่ายทำมันก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ ร้านรวงก็ปิดกันหมด แล้วก็ยังดูไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว เราจะไปชมวิว ในลำโขงข้างหลังที่นี้ติดลำโขงเลยนะครับ ตัวนี้เรามาอยู่ปากเซนะครับตัวนี้ ตัวปากเซก็คือลำน้ำนี้คือลำน้ำเซนะครับนี่
โค้งนั่นเด่นพาไปนอน เรื่องน้ำเซ่
นี่คือลำน้ำเซ
เพื่อนเฮาอยู่พุ่น
ครับ
เพื่อนเฮาอยู่ตรงต้นไม้พูน
ลำน้ำเซก็จะมาลง
น้ำ
อ อยู่ที่
น้ำโค้ง
ลำน้ำโขงนะ
โค้งเดี๋ยวเดี๋ยวผู้มาลงผู้มาลงเดนางมาลงนอนนั่นเด้
ก็ ก็จะเห็นภูนางนอนนะครับนี่ก็คือ นี่ภูนางนอนเหมือนไหมครับ เหมือนเป๊ะเลย <laughs> สวยมากนะครับนี่คือปากเซนะคือปากเซคือแม่น้ำเซบรรจุบรร บรรจบกับลำโขงเป็นปากเซนะครับตอนนี้ประชาชนก็ ค่ำๆอย่างนี้ก็มาพักผ่อนกันเยอะแยะนะครับ
แม่น้ำเซ่มันมาจบอยู่
ตัวนี้ เรายืน ที่ฝั่งที่ฝั่งนี่นะครับที่ฝั่งอ่า
บัดนี้แม่น้ำโขงมันเลี้ยวไปจนหอดเฮือนเฮาพุ่นนะ หอดเฮือนเฮามันละแม่แม่น้ำเซ่บัดนี้มันหน่อยมันเป็นเป็นแม่น้ำเซ่
อ๋อ
อันนี้มันแม่น้ำโขง
อืม ตัวนี้นี่เรามองจากฝั่ง เมือง ปากเซนะครับ ไปทางฝั่ง ตรงข้ามนะครับก็คือ
แบกเนี้ย อีแบกไว้มาตื้อ
นั่นนั่นคือสะพานนะครับ
เว้นผ่าอาทิตย์ตกดิน
สะพานที่เราวิ่งมาเมื่อเช้านี้ก็คือเราจะไปไทยนี่เราก็ต้องวิ่งข้ามสะพานนี้นะครับ ข้ามสะพานนี้ไป ไปก็จะวิ่งไปที่ ฝั่งไทยนะครับประมาณสี่สิบกิโล นะครับนี่คือ นี่คือนคร นี่คือเมืองปากเซนะครับกำลังพัฒนา นี
ทางรถ่มันมี
เขากำลังพัฒนากัน
แต่ว่ามันต่ำ
พัฒนาคือจะเป็นถนนเลียบโขงนะครับเลียบโขง ซึ่งชิดมากนะชิดมากตัวลงตลิ่งไปแล้วมีชั้นอีกชั้นหนึ่ง
ไอ้ไอ้ที่เห็นขาวๆมันเป็นเหมือนพระราชวังอะมันเป็นอะไรคฤหาสน์
เหรอ
ของดาวเรือง
เอาบ้านคนเหรอนั่น
บ้านคน
ดาวเรืองเขาทำดาวเรือง
ที่บ้าน ดาวเรืองที่วังกาแฟนี่ไง
อ๋อเมืองดาวนี่เหรอ กาแฟดาวนี่เหรอ
กาแฟดาวนั่นแหละคฤหาสน์ของเจ้าของดาวเรืองดาวกาแฟดาว
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนะครับนี่เขาบอกว่านี่คือ นี่คือคฤหาสน์ของเจ้าของกาแฟดาวนะครับโอ้โห มันโคตรใหญ่เลยยิ่งกว่าโรงแรมเนาะ ใหญ่มากเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาที่จะทำ นี่คือรอบริมโขงทั้งหมด ก็จะมี กำลังจัดการทำภูมิทัศน์อยู่นะครับ ส่วนถ้าเลยถนนไปก็จะมีโรงแรมที่กำลังจะทำใหม่ กำลังจะทำใหม่นะครับนี่
กันสิคน
นี่ไงปูนางนอน
โรงแรม อ๋อนั่นเหรอภูมะโลงบ่
ภูนางนอน
ภูนางนอนแล้วภูมะโลงอยู่ไหน
พาไปเบิ่งแม่น้ำสองสีให้ดู
อ๋อตัวนี้คือตัวนี้คือภูมะโลงนะครับ
เพราะว่าตัวนี้มัน ว่า
ของนางมะโลง
ทำได้สางแม่น้ำเซเฮามันน้อยนะมัน
อะอะไรนะแม่ฮะ
ว่าญี่ปุ่นสั่ง
อ๋อนี่สะพานญี่ปุ่นสร้างนะครับ
ตัวน้ำตัวนี้กับเวียงจันทน์คือกัน
อืม เมืองปากเซก็ดูไปนะครับว่านู่นล้อมไปนู่นเลย
เมืองเก่าวังเตา
ก็ก็
แต่กี้มันบ่มีสะพานไปฝั่งนั้นเราได้ข้ามแพข้ามแพข้ามไปฝั่งนั้นเพื่อจะไปช่องเมฆ
กว้างมากเลยนะครับ อ๋อ ตัวนี้นี่คนประชาชนก็มาเที่ยว พักผ่อนที่ริมโขงเยอะมากเลยนะครับ
สมัยแต่ก่อนมันบ่มีสะพานแม่นว่าเราต้องได้ข้ามแพเอา
ก
ข้าม็แพไปเมืองเก่าเมืองเก่าจึงนั่งฮอดวังเตาจึงฮอดช่องเมฆ
อ๋อ
บัดนี้สะพานนี่มันมีวังบ่หึง
ข้ามแพแล้วก็ข้ามไปวังเต่า
แต่ก่อนคือข้ามแฟข้ามแพจากนี่ไปวังเต่า
ข้ามแพ ไปบ้านเมืองเก่าเมืองเก่าก่อนแล้วค่อยไปวังเต่า
เมืองเก่าเมืองเก่าแล้วนั่งฮอดวังเตา ฝั่งลาวนี่เอิ้นว่าวังเตาฝั่งไทยเอิ้นช่องเมฆ
เสร็จแล้วก็ค่อยไปช่องเมฆ
อ๋อ <laughs> คือช่องเม็กของไทยนี่ ฝั่งลาวก็เรียกว่า
วังเตา
วังเต่าวังเต่าวังเต่า
วังเต่านะ แต่ฝั่งไทยก็คือช่องเม็กคือ
สมัยก่อนมันบ่มีสะพาน
คือคนละคนละคนละไม่คือที่เดียวไม่ใช่ที่เดียวกันนะคือคนละฝั่งเนาะบ้านวังเต่าก็น่าจะอยู่ในฝั่งลาว ส่วนบ้านช่องเม็กก็อยู่ในฝั่งไทยนั่นเองเนาะ <laughs> เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินที่ลำโขง ประชาชนมาเที่ยวมากมายนะครับ มี มีอะไรที่สุดยอดมาก เป็นอะไรที่สุดมากยอดมากนะครับ ในการพักผ่อน ของเมืองริมโขงนี้เนาะ สวยนะครับ กับบรรยากาศที่สบายๆ คนมาเดินออกกำลังกายนะครับ
ดังคือพี่เบิร์ดธงชัยนะคะคฤหาสน์ตรงนั้นนะคะ
อ๋อเหรอ
กำลังวาดชมให้ดู
คฤหาสน์คุณดาวนั่นเหรอ
ใช่ใช่
อืม โรงโรงแรมกำลังขึ้นสูงนะครับ ตอนนี้ ก็เยอะมาก
กาแฟดาวนะคะ
ชมวิวที่สวยมากนะครับ นั่นคือภูมะโลงนะครับ นั่นคือภูมะโลง นั่นคือภูนางนอนนะครับ โอ้อะไรจะสวยแบบนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากครับผม